สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุขคนครับ เป็นหยังนอนนี่นี่ระเบียงนี่ครับ ไปเบิ่งกัน บ้านคุณแม่ศิลปินมักม่วนคือเก่าล่ะครับ สวัสดีครับคุณแม่ โอ้นั่งสบายใจนะเฮ็ดหยังกันเอามื้อนี้ สังสรรค์ เออเออ พาลูกพาหลาน หมูกะทะวะเออครับ เอาเอาเสิร์ฟแสบคุณแม่ ออกข้างนอกว่าได้ติท่าคุณแม่ เอาเอา ไปข้างนอกว่าได้ก็เอาบ้านเฮานี่ล่ะ พาลูกพาหลาน เห็นหยังคุณแม่เห็นหยังอะไร สู้ๆอ๋อ อ่าอ่า เป็นตาแสบเป็นตาแสบ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งไกลๆเพิ่นกินหยังกัน ครับเทียบเลยครับคุณแม่โอ้ สุดยอดสุดยอด ครับ โอ้ครับ มีต้มบ่ สุกี้บ่ อ๋อ ครับ ครับบ่รบกวนคุณแม่โดนเด้อมื้อนี้ อ่า เกรงใจเกรงใจ เสื้อแสบคุณแม่ คุณแม่ศิลปินมักม่วนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ บ่มีหยังมีแต่เรื่องกินนี่ล่ะครับ ออกไปสนุกสนานข้างนอกบ่ได้
ตัวนี้ออกคอนเสิร์ตบ่ได้
ออกคอนเสิร์ตเลย
ซื้อมาเฮ็ดกินอยู่จั่งซี้ล่ะ
เออ ครับกินเพื่อสู้กำลังไว้ก่อน
แม่น
นะโควิดหายยามใดก็ออกแล้วครับ
เออออกแล้ว
อ่าออก ทำการแสดงละ หามัดจำ
มาจำเจ้าภาพ
หามัดจำเจ้าภาพไว้ งานงานไหนสิให้ไปครับมื้อนี้เอาซ้ำนี่ล่ะคุณแม่สวัสดีครับ